ช่วงนี้นี่ยังไม่รู้จักน้ำยังไม่ต้องเข้าคาแค พอมาทุกวันเลยนะครับ นี่คือ ทางนะครับ นี่เป็นคลองห้วยตะโกนะครับคุณผู้ชมครับคลองไม่มีน้ำนะครับ นี่นะครับ เขาทำเป็นคลอง2 step นะครับก็โอเคนะครับโดยรอบ ก็รอติดตามนะครับเมื่อไหร่จะเสร็จนะครับ <laughs> สายขวา ทางรถวิ่งนะครับ นี่ก็วันนี้ก็ มี งานที่จะต้องทำเพิ่มเติมก็คือต่อน้ำเข้านาไว้อย่างนั้นนะครับ สั่งท่อ PVC มาแล้วนะครับ เดินไปตรงนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย รถลงมาแล้วขึ้นไม่ได้เลยนะครับนี่นะครับ มาแล้วมาแล้วสองตัวมาแล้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 ว ไม่ต้องเลย อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอย่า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 ไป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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดูมันดูมัน ดูมันดูมัน มันตามมา ไอตัวเงินตัวทองฮะมันชื่อตัวเงินตัวทองดูอย่ามายุ่งกับขาฉันอย่ามายุ่งกับขาฉันไปอี โนเนียโนเนียอย่างกะ เดี๋ยวก็เดินล้ม เดี๋ยวจับมันโยนลงน้ำ พ่อเขาฝึกมันแต่เล็กนะฮะ มันเห็นมุมหิ้วถุงมาเนี่ยมาเคี่ยวเป็นของกินฮะ ได้ มา วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว สองตัวสองตัว <laughs> อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องไม่มีของกินไม่มีของกิน นี่เองนี่ นี่ฮะมานานแต่เช้าเลยนะครับพ่อตานะครับ วันนี้รับออเดอร์ เก็บใบตองขาย <laughs> งี้นะกี่สร้างลาตา 20 บาทครับวันนี้ นี่ฮะ เกษตรกรตัวอย่างครับ พ่ออินสุขทัศนศาสตร์นะครับเนี่ยนะครับ มีความสุขกับการได้เข้าสวนเข้าไร่นานะครับ ตัดใบตองวันนี้ก็สั่ง20 บาทนะครับ มีเงินเข้าบ้านทุกวันครับคุณผู้ชมครับเนี่ยปึ๊ดโน่ น้อย <laughs> กัดละเจ๊ภาษาเขมรเขากัดละเจ๊ ตัดใบตองนะครับ นี่มาแล้วนะครับนี่ใบตองพ่อเนี่ยนะครับ เรียงไว้อย่างนี้เลยครับเนี่ยนะครับ เนี่ยแล้วก็ม้วนเป็นพับๆนี่เลยนะครับลักษณะนี้เลย นี่คือ กล้วย อันนี้เอาดำสลับนี่มั้ย ทั้งหอมทอง ตั้งอานุ่มเป็นพ้องเอาเว้ยอนุตะเมนไหมคุณนำวาไหม อ๋อมันไม่ใช่หอมทองทั้งหมดสลับกัน ดินนี่ยุ่ยเลยนะครับ ดินดีมากนะครับ มะละกอก็กำลัง ออกดอกนะครับ นี่ ก็ มะละกอตัว เรียกมะละกอกระเทย <laughs>
มาแล้วครับ สิงห์ขนองนา วันนี้ มีนัดกับ P.Pattaya ที่ทุ่งนา สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ P.Pattaya นะครับ วันนี้อยู่ที่ ทุ่งนาตาอินสุกนะครับ เป็นนาของพ่อตานะครับ วันนี้ก็ รถ บรรทุกปุ๋ย มาแล้วนะครับ กำลังจะมาหว่านนะ ดูนะฮะตีวงเข้ามาแล้วทางนู้นฮะ ผ่านเลย ประวงโม่ แล้วครับเลี้ยวแล้วครับแวบสิงห์ขนองนาครับผมอาจจะจอดเกะกะนิดหนึ่งนะครับ <laughs> วันนี้ ลงปุ๋ย7กระสอบ กระสอบละ50กิโลนะครับ สิงห์ขนองนาเรามาแล้วครับ ลุยทุกสถานการณ์นะครับมาแล้วครับ เอาแล้วครับ โมบาน รถทมโจมบานมันเจ็บเต้ ลูกโตตอนเลย มาสำรวจเส้นทาง บอกว่ามือเพลาสั้นนี่คือสำรวจเส้นทางก่อนนะครับ วันนี้จ้าง สองคนผัวเมียคู่นี้นะครับ มาหว่านปุ๋ย นะครับ มาแล้วครับสิงห์ขนองนา โอ้โห โอ้โหไม่กลัวทุกสถานการณ์ครับว้า เอาเร่งครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องพาเขาไป ดูที่หว่านนะครับ โอ้ลื่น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 สคราชนะครับ วันนี้มี โปรแกรมที่จะ ลงปุ๋ยนะครับ ให้อาหารกับต้นข้าวนะครับคุณผู้ชมครับไปชุบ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  นะครับ ไปแล้วครับ วันนี้เท้าเปล่าเลยนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เนี่ยฮะยังมาอยู่ บ้านนอกเรานะครับชีวิตบ้านๆทุ่งๆนะครับ ไปแล้วครับ แน็กล็อกแน่เด้อ ไปริ้วเลยครับนั่นนะ เดี๋ยวซูมหน่อยครับฟ้าบ ฮึบนั่นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะหว่านตรงนี้นะครับ ซึ่งตกประมาณ13ไร่แต่จริงตัด พื้นที่ในสวนทำ สวนไปตั้งสักประมาณสัก5ไร่ได้เพราะฉะนั้นไม่ถึง10ไร่แน่นอนนะครับ นี่นะครับไปแล้วสิงห์ขนองนานู่นไปถึงนู่นเลย นี่นะครับอันนี้ปุ๋ยสูตรอะไรนะ16 16 16 8 8นะครับ นะฮะตรารถอีแตนด้วย <laughs> ปุ๋ยโอ้ยฮะโอ้ยปุ๋ยเคมีเนาะ นาเมื่อดาตมนองปลาเนาะ นี่กิสบานใช่ไหม อ๋อลักษณะอย่างนี้ปุ๋ยเคมี ยึดเลย เลยกิสบากิแบงเนี่ยเอาใบรมเบงไหม อ๋อเนี่ยมุก นี่นะครับ เริ่มหวานแล้วนะครับหว่านปุ๋ยนะครับ ที่จริงแล้วก็คือ แห้งๆนี้ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะสูบน้ำเข้าสระนะครับ พูดผิดสูบน้ำจากสระเข้านานะครับคุณผู้ชมครับ ก็เลยเราหว่านก่อนเสร็จแล้วก็เมื่อกี้ผมต่อ ท่อแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะปั๊มน้ำลง คันนาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวก็น้ำจะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไว้งั้นนะครับถ้ารอฝนอย่างเดียวก็คงไม่ไหวนะครับ เนี่ยฮะ น้ำดินชุ่มน้ำก็จริงนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันไม่ท่วม พอเขาหว่านเม็ดไปนี่ถ้าเผื่อเราไม่มีน้ำมันก็ไร้ประโยชน์นะครับ สิ่งสำคัญเวลาเราหว่านปุ๋ยเสร็จนะครับต้องมีน้ำนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็จ้างเขานะครับ ทำงานทำนาสมัยใหม่นะครับก็ใช้การจ้างเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมไปต่อน้ำลงนาก่อนนะครับ ตอนนี้การต่อน้ำนะครับ มาลงนาก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ ดูสิว่าน้ำจะพุ่งไหม ใช้ระบบ โซลาร์เซลล์นะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ ท่อไม่พอฮะ <laughs> น้ำมาเลย เอาท่อที่รั่วมาใส่ ตอนนี้น้ำไหลแล้วครับนี่ไปดูครับ โอ้ ไหลแรงเลยครับ ใส่ เวลาแดดอ่อน น้ำก็จะเบา เวลาแดดแรงนะครับ มาแบบเต็มๆเนี่ยแดดแรงนะครับ นี่ท่อใช้ท่อ PVC นิ้วครึ่ง จำนวน 12 ท่อนะครับท่อความยาว 1 ท่อก็ 4 เมตร 12 4 48 ระยะทาง 48 เมตรนะครับ นี่นะครับ นี่ใช้โซลาร์เซลล์นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เบานะครับเบาเพราะว่าแดด ร่มสักพัก ถ้าเผื่อว่าแดดแรงๆนะครับ เขาก็จะไหล ลงไปที่นานะครับ ลองดูนะครับ พลังงาน ธรรมชาติพลังงาน ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ที่นี่นะครับ มาแล้วครับแดดแรงแล้วครับ โอ้ว้าว